มันเป็นปลาที่หายากครับชาวบ้านเขาไม่เอาไปขายอุ้ยดูน้องมดเรียกลูกอ่ะ
ลูกพี่อันแน่บอกว่ามากับเด็กผู้ชายหนูก็เลยต้องแต่งเป็นผู้หญิงเนี่ยอาหารไก่
อันนี้จับเส้นหรือว่าอะไรครับ
จะไว้ปูอะไรนะปูบ้าน
ปูพื้นอันนี้ใหญ่มากครับที่เขาสาดใส่ข้าวดูโอ้นี่ครับจะดูปลาโอ้
โอ้
มาดูหนอนดำที่พี่อมรไปจับได้ครับเดี๋ยวรอแกงหนอนสุกก่อนครับนี่โอ้ยปลาตัวใหญ่ใส่ไปแล้วครับนี่มันคือตัวอะไรอ่ะอีโกน่าเปล่าลูกตายังคาหัวนะ มดอ๋อห่อหมกหนู
ค่ะ
ใครห่อพี่อมร หาบ้านญาติน้องมดก่อน มีคุณตาคุณยายอยู่สองคนนะ
คุณตาไม่มี
มีคุณยายนะ
มีคุณยายค่ะ
เฮ้
คุณยายไม่แต่งงานจะมีคุณตาได้
เออว่ะ โอเค
ได้ไหม
เดี๋ยวเข้าไปทำความรู้จักทักทายก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันอีกที ตั้งได้ไหม ได้อยู่ไม่ล้มหรอก เดี๋ยวเราขอเข้าไปทักทายคนในบ้านกันนะครับว่าจะมีใครอยู่บ้างน้องมด
โอ้ย พี่ตะลึงใช่ไหมคะมีคนสวยอยู่ในบ้าน
อะไร อะไรเนี่ย คุณยายหัวเราะเลย คุณยายหัวเราะเลยว่าคุณยายหัวเราะอะไรเนี่ยเขาคุยอะไรกัน
คุณยายฟังไม่รู้เรื่อง
แต่พี่ก็งงไม่งงหรอกคือ ถ้าคนดูเห็นหน้าพี่คนดูคงตลกอ่ะ เล่นมุกคนเดียวก็ปล่อยมุกคนเดียว มานั่งกินอะไรเนี่ย
กินน้ำชาค่ะ
คุณยายอุมูชูเปอร์
อาเดอุมุชูเปอร์
นี่คุณยายคนเดียวนะแล้วตกลงพี่อมรไปไหนน้องมด
ไปหาปลาค่ะ
ไปหาปลาแล้ว คือวันนี้เรามีแผนจริงๆจะไปหาปลามูกพี่อยากให้พี่อมรไปหาเพราะว่าพี่อมรเอาไปฝากที่บ้านน้องมดอ่ะญาติๆอ่ะ
ใช่ เอาเหรอคะ
เอออร่อยมาก
หนูไม่อยู่บ้าน
น้องมดได้เห็นปลามูกเลยมันจะเป็นกินสาหร่ายแล้วมันจะเป็นปลาที่เป็นปาก
<laughs> พี่รู้ได้ไงว่ามันกินสาหร่ายพี่ไปกินกับเขาเหรอคะ
พี่เก่งเรื่องปลาพี่อ่ะศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ปลาจงยอมแพ้
<laughs> หนูว่าคนที่ศาสตราจารย์ได้ยินนี่เขาจะร้องไห้เอา
น้อง คนเอางี้ เดี๋ยว แค่ปลาสังแงะยังไม่รู้จักยังไม่เคยกินจะไปนับสาเลยกับปลามูกอ่ะ อยู่แค่นั้นละปลาสังแงะอยู่แค่บ้านน่ะยังไม่ไปหาเลย
<laughs> ปลาสะแงะน่ากลัว
ไม่เอาอร่อย เนี่ยปลาสังแงะก็ไม่รู้จักมารู้จักปลามูกได้ไงเดี๋ยวพี่อมรเอามาเดี๋ยวพี่จะให้ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วก็จะทำเมนูอะไรอร่อยแต่ว่า มันเป็นปลาที่หายากครับชาวบ้านเขาไม่เอาไปขายแล้วมันก็อยู่ในป่าในเขาอย่างนี้แหละ พรุ่งนี้เดี๋ยวมีโอกาสอาจจะได้ไปหาเดี๋ยวรอดูพี่อมรได้ปลามูกมาหรือเปล่า
จะได้นะไปคุยยาย <laughs>
วันนั้นเขาก็ไปเอามาแล้วแหละ อร่อยเดียว เหนื่อยมากกว่านี้
อ๋อ น้องใส่เกลือให้พี่หรือยัง
เสร็จแล้ว
อ๋อแล้วค่ะ
น้องเห็นน้องมดลบลงมาแล้วสงสารเลยหงายท้องเลยอ่ะ แต่พี่รู้ว่าเก่ง
<laughs>
ถ้าพี่ลงไปอีกคนพี่ก็คว่ำตรงนั้นพี่หล่นสูงกว่ามดเลยแหละเพราะว่า
หนูว่า หนูตามหา
อ่ะตั้งหาอะไร
<laughs> รถโรงพยาบาลไม่เจอพี่โลอีกคนนึง
ของพี่ลึกเลยแหละถ้าลงถ้าชนแล้วพี่ง่ายพี่เอาไม่อยู่หรอกคือเรื่องคือแล้วมันมีต้นไม้ด้วย
<laughs> รถพี่ใหญ่กว่า
รถมันใหญ่กว่าทางไง
แล้วก็หนักด้วย
ใช่มันเอาไม่อยู่
เมื่อกี้ได้ดูไหมที่คุณตามาช่วย <laughs> ยกรถ
อ๋อ คุณตาเขามาช่วยยกรถจริงๆนะ3 คนแล้วก็กลับยากมากกว่าจะขึ้นน้องก็เหนื่อยมากหมดแรง
คุณตาบอกว่าไปไปเดี๋ยวจะคอยดูข้างหลังให้
<laughs>
<laughs> เผื่อล้มแล้วจะได้วิ่งไป
เอ้ยพี่ฝีมืออยู่
<laughs> ยายยิ้มอย่างเดียวอะ
เดี๋ยวมาคืนนี้อาจจะนอนนี่ก็ได้ถ้าไม่ไงก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะนอนไหนนะก็เอาบรรยากาศให้ทุกคนที่ชมก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าบ้านที่เราเคยไปพักก็ไม่มีใครอยู่ใส่คุณตาคุณยายที่นั่นก็น่าจะไปทำไร่ทำสวนนะ
น่าจะไป จะราหมดเลยปะพี่
啊，
จะราหมดเลยปะ
ได้หรอ
มือกะจะราโม
มาเลยเพฟู
อ๋อ
อืม
ไปทำสวนค่ะ
จ้ะ ถ้าไปนอนที่นู่นจะไม่มีเน็ตไงเพราะที่นั่นคือเน็ตไม่มีแล้ว
อืม
เดี๋ยวรอพี่อมรกันดูก่อนว่าได้อะไรมามั่งเพื่อจะได้เมนูแปลกๆอาจจะได้ตะขาบน้ำเงี้ย
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งน่าจะกลับมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอดูผลงานของพี่อมรก่อน
ถาม น้องเมื่อกี้
เดี๋ยวเรามาเดินดูบรรยากาศภายในหมู่บ้านตอนเย็นก่อนเพราะว่าพี่อมรยังไม่กลับมา โอ้มด
โอ้ยลูก <laughs> ลูกมาทำอะไรอ่ะ
ลูกมาต้อนรับ พี่จะกินลูกมดก็วันนี้แหละ น้องมดอันนี้คือบ้านที่เราเคยมาเนี่ย
หมูหันหมูหัน
โซนนี้คือพี่มาเดินเที่ยวแล้วใช่ไหม
เคยมาแล้วค่ะ
แต่ว่าเส้นที่ไม่เคยมาก็คือฝั่งนู้น
เส้นที่ไม่เคยมาก็คือข้อหมูค่ะ
น้องมดน้องมดถือน้องมดน้องมด
<laughs>
อุ้ยดูน้องมดเรียกลูกอะ
ลูกเอา
ลูกจะกินนมแม่
ลูก
แม่ลูกไม่มีนมนะทนนี้แม่ลูกแปลงเพศแล้วนะมีอย่างอื่น คุณมดคุยกับหมูรู้เรื่องอ่ะ
ดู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  มันเขี้ยว
เอามาพี่ทำให้ดูพี่ทำให้ดูมดมานี่มดมาถือกล้องนี่นะ มดนี่ไม่เคยแบบ คือไม่เคยเรียนรู้วิชาเอาตัวรอดหรือก็ไม่ทั้งวิชาแบบ
โอเค
จะให้แบบเอาตัวรอดคือหมูมาเงี้ยคืออย่าให้พลาดคือเวลาพี่เข้าป่าพี่ใช้วิชาจับหมูแล้วมาหั่นอย่างเงี้ยประจำเลยอ่ะดูนะ
แล้วก็อดตายพอดี
นี่
<laughs> พี่กินอะไรอ่ะ
ไม่เข้าใกล้พี่เลยว่ะ
ไม่พี่ไม่กินแบบจริงๆไงพี่ต้องกินจริงๆพี่ต้องตักกินจริง
หนูเสียบได้ไหม
หนูว่า
มดจะขยับดิ
เอาเหรอ
ดูเฉยๆ หมูหันหมูหัน
<laughs> ถ้าพี่กลิ้งตกนี่เราจะฮามากเลยนะ
มันเร็ว
กระดูกกระเดี่ยวยิ่งแก่ๆอยู่
ไปนวดดีฝ่า
<laughs>
คือมดชวนพี่ไปหาหมอนวดบนนี้มีด้วยเหรอมด
มีค่ะ
มีนะ
เรื่องของเรื่องก็คือไปหาหมอนวดกันค่ะ
ไปหาหมอนวดหมอนวดที่นี่สวยไหมมด
โอ้คนเฒ่าคนแก่ค่ะ
ถ้าจะสวยเดี๋ยวมดจัดให้พี่สักคนนะในเมืองนะ
<laughs>
มีไหม เด็กมดที่มดเรียกมดนวดบ่อยๆมีไหม
ไม่มีค่ะ
นึกว่ามีดีใจแทบแย่เลย มาดูสาวมดกินแซบสายลุยครับ
เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวพี่อันแน่บอกว่ามากับเด็กผู้ชายหนูก็เลยต้องแต่งเป็นผู้หญิงเนี่ย
โอ้โหสวยจังชุดตัวเองมีสวยแบบนี้บ้างไหมเนี่ย
เนี่ยเนาะ <laughs> ชุดตัวเองเหรอคะไม่มีหรอกค่ะ
แล้วทำไมต้องมีผ้าโพกหัวด้วยอันนี้คือกะเหรี่ยงแท้ๆเนาะ
ก็อันนี้มันคือกระเดือนแท้ๆค่ะ
โอ้แล้วเจ้าของชุดอยู่ไหนพี่อยากเจอจังเลย
เจ้าของชุดนภาเหรอ ใครได้เสีย ได้แต่หมดสีจานะ
คนที่ใส่ชุดขาวแสดงว่าต้องเป็นสาวแน่นอนเลยเนี่ย
นี่ค่ะนภาเพื่อนหนูค่ะ
นภาอ๋อเพื่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นะ
อันนี้คือเพื่อนหนูค่ะ
เออทั้งหมดทุกบ้านนี่คือใช้กระเดื่องอย่างนี้หมดเลยนะ
ค่ะ ไปค่ะ
ตำข้าวนะ
ทำข้าวค่ะ โอ้ยเมื่อก่อนเป็นที่อาบน้ำแล้วเนี่ย
อัน นี่นะ
นี่น้ำ
ตรงนั้นที่อาบน้ำใช่ไหม
อ้าว น้ำไม่มา
น้ำน่าจะไม่ไหลแล้วไม่ปิดให้เขาด้วยนะเดี๋ยวเพื่อนน้ำไหลทำไง ตอนนี้เป็นบ้านคนรู้เป็นอะไรเนี่ยเป็นที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายใช่ไหมใต้ถุนเนี่ย
เดี๋ยวมาจ้า
เป็นที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับโซนนี้จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็เลี้ยงหมูใต้ถุนบ้านด้วย
ปัจจิราดาวเดี๋ยวจ้า แล้วมีการเนี่ยนะ
ลองเข้าไปดูก่อนนะครับ หมูเลี้ยงใต้ถุนบ้านเป็นไง วัว วัวอยู่ตรงนู้น
ใช่ค่ะ
อยากกินหมูหั่นมดปะตวง
วัวเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่เก็บไก่ด้วยมด นี่คุณยายเก็บไก่อยู่ที่จะนวดใช่ปะ นี่ครับวัวก็หลายตัวครับ มองหน้าใหญ่เลย วิธียามเย็นมาแล้วครับ สวัสดีครับ เก็บไก่เนาะ
ฮะ อ๋อ你还是的
ให้มุข
อ๋อ จะพอใช่
พอยัง
เราเรื่องนี้จ้ะ
พอชอบแบบเนี้ยเนี่ยอาหารไก่
เดี๋ยวตอนนี้
ข้าวดีมากข้าวเป็นเม็ดเลย
ข้าว อันนี้จับเส้นหรือว่าอะไรครับ
จับเส้นค่ะ
จับเส้นนะ
นวดจับเส้นเฉยๆ
แล้วเจอเส้นหรือว่าเจอเนื้อครับ รู้สึกว่าเนื้อจะเป็นก้อนมากกว่าเส้นนะนะ
อาจารย์พอจิญญาเนี้ยเป็นพอจะจับเส้น
พอดีกำลังขาดไขมันที่จะมาย่างเลยครับ
อาจารย์จะบอกเลย
วันนี้เรามีเมนูหมูหันนะครับมาแล้วครับนะคุณป้ากำลังเอาเนื้อหมูอยู่ที่อยู่ด้านหลังน้องมดครับ
บ้ามาจากนี่เนี่ยให้คนไทย
มาทำอาหารเย็นนี้ครับโอ้ยเราจะรอดกันแล้ว
ไม่ใช่ อันนี้แข็งไอ้แล้วข้างหลังนู้นมันอันนั้น อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร มันแข็งค่ะ
มันแข็งนะ อย่างนี้ต้องเสียค่านวดไหมหรือว่าต้องเสียค่าครูหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหม
ต้องให้ค่าครูค่ะ
ประมาณจักบาท
แล้วแต่จะให้ศรัทธาค่ะ
แต่ละคันสิกูก็สิกินเนี่ย 你接的了那水开那么过了呢，哼，啊把老的，
อืม
นี่还要去团单切个错了
ว่า
เขาว่ายังไง
吧？
ช่วย คือหลังหนูมันจะแข็งขั้นนึง
嗯，你再去他，
เคชอบจะไปเนาะ
哈，嗯。
มันชอบเดินหลังค่อมไง
เก๋ได้ไง
<laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่ด้า
หมาที่นอนผิงไฟดูดิโอ้โหสบายใจจังเลย เฮ้ย อย่านะอย่าหือนะใกล้ๆกองไฟแต่เป็นเรื่องนะ ใกล้ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเดี๋ยวรู้จัก โอ้นี่คุณตากำลังทำอะไรเนี่ย
ปลาอันเดือเนี่ย
โอ
อ๋อ้ จะไว้ปูอะไรนะปูบ้านปูพื้นค่ะ
ปูพื้น โอ้นะทำเองหมดเลยเนาะ
ทำเองค่ะนี่
แหลมมากนี่ครับเขาตากไว้เต็มเลยนี่เห็นไหม ลองดู นี่คือเวลาเขาทำเสร็จแล้วเขาจะไม่ได้เอาไปปูทีแล้วเขาก็จะตากให้มันแบบว่าให้มันแห้งก่อนเห็นไหม เยอะมากครับนะ สุดเลย ไม่ต้องสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายครับใช้ธรรมชาติที่เขาสามารถปลูกได้แล้วก็เอามาใช้ได้
ที่เขาเอาไม้ต้นนั้นน่ะนะ
อ๋อต้นไผ่คือต้นนี้นะ
ที่เขาปลูกเองค่ะ
นี่นะอ๋อคือต้นนี้นี่นะ
ใช่
ก่อนนี้คือกระปลูกเองเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้เนาะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็รับขอบฟ้าแล้วครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้าน ที่เราต้องไปพักผ่อนนะครับแล้วเราก็ต้องไปทำอาหารด้วย ตะบื้อ
แบบเรือ
ตอนเย็นเนี่ยบรรยากาศดีครับ อะไรน้องมด เห็นวัวเห็นควายไม่ได้จะจั่ว ไก่มีน้องมดไก่มี
<laughs> มันกำลังจะขวิดน้องอ่ะ
ช่างมันเถอะให้มันกวีดสักทีสองที ไป สุดจัดประหลัดบอกครับนี่พระอาทิตย์รับขอบฟ้าแล้วไปแล้วนะครับนาน้องมดเล่นกับวัวกับควายลืมพี่แล้ว สวยมากครับตรงนี้ วิวดีครับตอนนี้ วู้ อันนี้ใหญ่มากครับที่เขาสาดใส่ข้าวดู อันนี้ยังใหญ่เลยอ่ะโอ้โหนี่น่าซื้อกลับไปบ้านมากเลยใหญ่มากเลยนี่ ใหญ่ พี่ก็โอ้ยคนไปแอบได้เลยเนี่ย ปาโท อันนี้ใหญ่มากครับนะ สุดๆเลยมาดูครับตอนนี้
แล้วหมูเจี๊ย
ทางพี่อมรเดินทางกลับมาแล้วนะครับพร้อมกับปลาในตะข้องแล้วก็ผักต่างๆมากมายเลย
เจี๊ยนวล
นี่คืออะไรน้องมด
ปลาค่ะ
อ้าวนี่อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้มันเป็นดอกอะไรนะคือเพาะ
ใน
ดอกแครป่ะ
ไม่ใช่ครับไอ้ผักเสี้ยวเปล่า
ไม่ใช่
ผักเสี้ยวดอกเสี้ยวเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเอาไปแกง
อ๋อนี่เอามากินได้เนาะ
ครับ
หนูก็ไม่รู้นะว่าเขากินได้ไหมเพราะหนูก็ไม่เคยกิน
ครับ
แล้วอันนี้คืออะไรเขากินได้เหรอเนี่ย
ผักชี
ไม่ใช่ผักชีพี่
ใบบัวบก
ผักกาดป่าครับ
ผักกาดป่า
ผักกาดป่าอ๋อเหรอ
อ๋อมันยอดมันอ่อนเนาะผักกาดป่า
เออ
น่ากินเนาะ
ดูปลาดีกว่า
สีมันจะคล้ายๆผักกาดที่บ้านนะครับ
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้ก็เท
เสรีเสรีเป็น
ไม่เห็นเลย
อันนี้ก็เทค่ะ
ดูแล้ว
โอ้นี่ครับจะดูปลาโอ
โอ้ได้เยอะเลย
้ อันนี้คือยิงหรือว่าวานแหครับเนี่ย
วันแหแล้วใส่เน่งเลยครับ
อ๋ อมีแน่งด้วยนะปลาโทอันนี้ไปน้ำแม่สมานไหมครับ
ครับผม ครับไม่สามารถนะครับ
โอ้เนาะ
อันนี้ไปแป๊บเดียวใช่ไหมได้
เนี่ยขุดดีนี่
ส่วนใหญ่เป็นปลาพวงไม่มีปลามูกนะ
ที่
นี่ ปลาแหละ ปลาหมูนี่คือปลาแหละแต่คืออย่าพูดที่คืออะไรก็
ปลาหมูเดเนี่ยสิลีโนเนี่ยสิลี
ไม่เห็นวันนั้นมีวันนี้ไม่มีนะ
อ๋อ
ไม่มีเอาเนี่ย
นี่ค่ะ
ปลาโทนี่ก็จะเป็นปลาพวงปลาเกล็ดเป็นส่วนใหญ่
ใช่เออปกตินี่ได้ใหญ่กว่านี้เนาะ
ใช่
เอาอูกระดูกไปชิ
ปลาเนี่ยปลาแหละ
ก็ปลาพวง
ปลาพวงเหรอใช่เหรอ
ใช่
พวงครับพวง
ใช่ นะก็
ได้เยอะอยู่นะอ้าวอันนี้คือปลาแหละ
ไหน ปลาพันโอ้ปลาลิ้นหมา เอาปลาแค่เหรอลูกปลาแค่เหรอ
เป็นปลาใหญ่สุดแล้ว
ปลา
ใหญ่สุดของที่นี่นะมันเป็นปลาตัวลูก
ครับมันใหญ่มันเป็นพันแบบนี้ครับใหญ่สุดแล้ว
มันเป็นปลาแค่น้องมด
อ๋อ
แต่จริงๆคือตัวใหญ่จริงมันจะอยู่ในน้ำใหญ่ลูกๆก็ไหลมาตามห้วยมั้ง
อันนี้ก็คือไปกันสี่คนเนาะน่าจะแบ่งกัน
คือ
มด
โชว์สาวๆอ่ะ
มาดูหนอนดำที่พี่อมรไปจับได้ครับไม่รู้ว่าเหมือนที่มดต้มหรือเปล่า
เหมือนเนี่ย
เหมือนเลย อันนี้คือต้มเอาหัวกิน
แล้วก็ใส่สมุนไพรแล้วด้วยเนี่ย
อ๋อนี่ใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
ขาอย่างเดียว
ข่านะ
ครับ
นี่กินเป็นยาแล้วกินเป็นอาหารครับเนี่ย
เป็นอาหารอะไรเป็นยาได้ครับ
อืม
อืมอันนี้มันยังกินไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เอาสิละ
จริง
อะไรนะมดว่าอะไร
อยากกินนะ
มดอยากกินอีกแล้วเนี่ย คนอะไร
เป็นใบอีสาน
เหรอ
ชอบจริงๆนะหนอนเนี่ย มาดูเครื่องเทศที่ใช้ในการ ที่จะต้มกับหนอนครับเป็น เครื่องเทศเพิ่มเติมนะครับตอนแรกผมคิดว่าต้มหนอนแล้วก็กินได้เลยนะครับอันนี้คือ คนที่นี่ก็จะใช้พริกใช้ใบมะกรูดแล้วก็ใช้ขมิ้นแล้วก็ใช้กระเทียมนะครับแล้วก็มีตะไคร้ด้วยครับนี่ที่จะโขลกเข้าไป ซึ่งวันนั้นน้องมดก็ทำให้กินแบบนี้แหละแต่ว่าเครื่องไม่ครบแถมที่สำคัญ มันยังถ่ายมูลออกมาไม่เยอะ นะครับมูลก็เลยทำให้รสชาติฝาดๆวันนี้คือพี่อมรต้มแบบว่าโอ้โหแบบ ต้มนานมากนะครับเพื่อให้น้ำออกแล้วที่สำคัญพี่อมร เอามาขังให้มันถ่ายมูลออกมาแล้วด้วยนะก็เลย ถ้าจะได้กินหนอนที่แบบเต็มรูปแบบของความอร่อยครับผมจะซัดให้ ดูคำใหญ่ๆเลยวันนี้ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นข่านะครับเนี่ย
ค่ะ
นี่ครับใส่เครื่องเทศหนักๆครับเดี๋ยวก็น่าจะมีพริกด้วยแหละ ลองดูนะครับบรรยากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้ใช้พริกใส่พริกด้วยไหมครับ
ค่ะใส่ค่ะ
โอ้นะตามสูตรเลยครับ น่ากินน่ากินครับนอนวันนี้
ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ
เกลือนะเกลือด้วยเนาะ เกลือนี่ก็ขาดได้เลยครับที่นี่ครับ
ค่ะพี่ว่าไว้ดีเดียว
นี่ครับเครื่องเทศแรกนะครับก็ใส่ลงไปในหม้อนอนเลยครับเห็นไหมครับเดือดๆเลยปุดปัดปุดปัดนี่
หอมมากเลยอะ
หมด
น่าจะ
น่ากินน่ากิน
น่ากินน่ากิน ระวังน้ำลายหกนะคะ
แสดงว่าวันนั้นที่เราทำนี่คือมันไอ้นี่น้องมด
คะ
มันได้เยอะนะนี่คือพี่อมรน่าจะได้แค่ลังเดียวใช่ไหมพี่
ครับ
ลังเดียว
ร้านเดียวแล้วมาใกล้หมดฮะ
นางเล็กด้วยครับ
ไปแล้วผงชูรส
ลังเล็กด้วยที่ผมได้มาลังใหญ่เลยกับมด
ครับ
หายากมาที่ไหนพี่
มันช่วงนี้หายากแล้วครับมันคนเก็บไปเยอะแล้ว
อ๋อคนที่ก็เก็บกินนะพี่นะอันนี้คืออะไรเนี่ย
ครับ
ปูจุรสเนาะโอ้ล่ะ
ผงชูรส
หอมมากเลยครับพอใส่เครื่องเทศนี่
ชิมดูค่ะ
ชิมดูค่ะ
เดี๋ยวต่อเลย
อ๋อเนี่ย
พอแล้วบัว
เดี๋ยว
อ๋อแล้วเจ๊เชื่อเชื่อ
นี่นอนแล้วกันนะ
พ่อครัวชิม
ให้ คนแก่ชิมเหรอ
เออนั่นแหละผู้เฒ่าชิมดิ
ใช่
เป็นไงอร่อยกว่าที่มดทำไหม
อีสานจริงมั้ย
ขาดอะไรขาดเกลือ
ค่ะ
มดนี้เขาจะหนักเค็มกับเผ็ดครับ ดูรสชาติเขาดี นี่ใส่เข้าไปนะเดี๋ยวรอแกงหนอนสุกก่อนครับนี่ครับ
อีกคำหนึ่ง
ตักให้ดูเลยครับ
มันตื่นมากเลยอ่ะ
ค่ะ
สุดยอดสุดยอดครับ
น่ากินมากเลยอ่ะ
ได้
อร่อยอร่อย
จัดไป
อาเวียชอบแล้ว
เนี่ย
นี่ชอบแล้วนี่
มาดูสูตรการต้มปลาของพี่อมรนะครับ ก็เอาน้ำ ใส่ไปในหม้อครับแล้วก็มีเครื่องเทศไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ไรมดเกลือเนาะ
เกลือค่ะ
ไม่มีหอมแล้วมีข่าด้วยมั้ง
ค่ะด้วยค่ะ
ข่าด้วยนะครับแล้วตอนนี้คือพี่อมรก็กำลังตำเครื่อง
แล้วก็ตามเครื่องค่ะ
พี่ตำเครื่องมีอะไรบ้างครับพี่อมร
ก็ตามพริกแล้วไอ้กระเทียมพวกนี้ครับ
อ๋อพริกกระเทียมเนาะหอมนั่นก็คือตำเพื่อที่จะใส่ไปในหม้อเนาะ
ครับ ครับ
โอ้นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนี่เป็นอย่างนี้นี่เอง น้ำเดือดแล้วครับ
นี่
เห็นไหม ในหม้อก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูด
เราก็จะลงตัวกะทิ
มะเขือเทศข่าครับรออยู่ตุ้มป่องตุ้มป่องตุ้มป่องเห็นไหมครับ น่ากินน่ากินครับดูนี่ นี่ถ้าเป็นมดทำผมจะไม่เชื่อเลยนะครับพอดีเป็นพี่อมรทำผมถึงเชื่อไง
เราคิดจะลอง
โอ้นะ โอ้โหพี่อมรตำเครื่องยังไม่เสร็จหรอนั้นพี่อมรใส่อะไรกะปินี่นะ
กะปิครับผม
ที่นี่มีกะปินะ
ครับซื้อมาครับ
กะปิดอยอ๋อซื้อมาเนาะ
ครับบนดอยไม่มีครับเดี๋ยวต้องซื้อเอาครับ
โอ้ เดี๋ยวจะตำเครื่องแกงแล้วนะครับนี่
ไม่ตามแล้ว
ก็จะใส่เครื่องแกงนะครับนี่เครื่องแกงมาแล้วครับใส่ไปในหม้อร้อนๆนี่น้ำเดือดๆแบบนี้ครับ โอ้โห เดี๋ยวตอนที่ว่าปลาสุกเนี่ยก็คือใส่ปลาไปทั้งตัวโดยไม่ต้องคนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคาวโอ้โหหมดเลย เป็นไงล่ะพี่บอลใส่ปลาเนี่ยโอ้ยปลาตัวใหญ่ๆใส่ไปแล้วครับนี่ โอ้โห สุกแน่นอนครับ
กินอะไรก็
นะไฟแรงน่าดูเลยครับนะเดี๋ยวเราจะตั้งวงกินข้าวกันนะครับดูเมนูวันนี้มีน่าจะมี2อย่างใช่ไหมน้องมด
สองอย่าง
แกงปลาจากธรรมชาติปลาจากห้วย
อะไรคะ อ๋อกับแกนนอนค่ะ
กับแกงหนอนใช่นะวันนี้เราโอ้โหสุดจัดเลยแล้วก็นอนที่นี่หนึ่งคืนพรุ่งนี้เราจะออกไปล่าปลาครับล่าตัวตะขาบนะที่พี่มอนบอกว่าต้องได้เห็นครับนะเพราะว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากๆเลย
กะทิ
โอ้แกงเดือดแล้วครับนี่ยกลงมาจากเตาแล้วครับใส่ผักชีนะพี่นะ
ครับ
อุ้ยน่ากินมากเลยนี่พี่อมรเขาไม่คนเลยนะเขาก็อาศัยชิมน้ำปรุงรสนะครับพอได้ที่สุกปั๊บเนี่ยคือเขาก็
ครับ ครับ
เอาผักชีโรยโรยหน้าเลย
ครับ
แจ๋วมาก ได้ยินเสียงแล้วจับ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 น้องเอาน้องมดเอามาดูนี่ มันคือตัวอะไรอ่ะอีกัวน่าเปล่า
หนูค่ะ
หนูโอ้
หนู
หนู หมูจะกินหนูแล้วแทงหัวโชว์พี่หน่อยดิ
เขาพี่ชายอยากกินหรือเปล่าเนี่ย
นี่โอ้โห เคี้ยวหัวหนูโชว์หน่อย เซียนกินหนูโอ้โห สมองหนูก็ไม่เอาไม่เหลือเลยครับเนี่ย
อืม เห็นไหม
โอ้โหอยากให้ได้พูดถึงพี่ไม่เอาแน่เลยตุ๊กตาหนู ตุ๊กตายังคาหัวนะ มดใจเย็นๆ <laughs> มดไม่รอช้าไว้หาไม่อยู่แล้ว
พี่อมรเมื่อกี้กระซิบบอกอย่าให้หนูเห็นนะว่ะเดี๋ยวมัน <laughs>
เหรอ
ทำไมเสียงหัวเราะเป็นอย่างนี้อ่ะ
หัวเราะมองมดหัวเราะทีเดียวนู่นน่ะลั่นไปยันหน้าหมู่บ้านอ่ะ กินยันลูกตาหนูเลยว่าคนอะไรนะกินได้กินดี กินทั้งวันกินทั้งปี
สมองมันหมดแล้ว
นี่นะโอเคเห็นมดเจริญอาหารได้พี่ก็ดีใจนะเดี๋ยวรอกินข้าวดีกว่า
ครับกินได้เลยครับ
นะครับเชิญเจ้าบ้านเปิดก่อนครับ
ครับ กินนะกินพร้อมกันแล้ว
<laughs> สมาชิกขอ
นี่อ่ะ
อนุญาตดูก่อน
หนูตาให้
ครับ
กินเลยค่ะ
ยายก่อน
กินพร้อมกันเลยครับ
ครับ ครับคุณยายก่อนนะนี่
ปวดอ่ะ
ทำไมอยู่บ้านไม่ออกก็ไม่เห็นเคยตักอะไรใครเกินเลยตักเข้าปากตัวเองก่อนอ่ะ
<laughs> อันนั้นคือ เราอยู่บ้านค่ะ
อันนี้อ่ะ
นี่ของเพื่อนมาให้เพื่อนมากินก่อน
เดี๋ยวอ้น
ใช่เพื่อนมากินหัวปลา เพื่อนมาชอบกินไหมหัวปลา
เรา
ลองเฉย
แน่
ตายเจ้าบ้าน
ๆครับขอบคุณครับ
ตัวเองจะกินก็บอกมาดิ
โอ้ยค่ะ
ตายให้พี่ชาย
ไปแล้ววะ
อ๋อ
มาเลยมาเลยมาเลย
เนี่ยพี่มัน
คืออะไร
เอาหัวปลา
อันนี้คืออะไรน้องมดหนู
เอาพี่หนูให้หัวปลาพี่ค่ะ
โอ้ของชอบเลยอ่ะ นี่
อันนี้หนูเพี้ย
คือแกงหนูนะ
มาใส่
คือ ห่อหมกนะครับ
อ๋อห่อหมกหนู
ห่อหมก
ชอบ
ค่ะ
ใครห่อพี่อมร
นี่น้ำอะไร
นภา
น้องนภาค่ะ
อ๋อน้องบ้านนู้นเนาะ
ครับ
กินนอนดีกว่า
ผมอยากกินหนอนมากเลยวันนั้นกินแล้วไม่สะใจอ่ะ อันนี้คือปลาธรรมชาติที่หาได้ก็คือเป็นปลาพงที่เขาอนุญาตให้หาในพื้นที่นี้คือชาวบ้านไปหากินกันเยอะนะครับเนี่ย โอ้นะ ลองดูนี่เป็นไง
คือเรานี่พีเอสเลยคือเราเอาอะไรแล้วก็สุดที่
ให้ดูนะครับนี่
นี่เนาะ
สุดยอดมากเลยน่ากินว่ะ พี่จะเอาน้ำให้เราอ๋อเอาหนูไปทางนู้นเลยกินหนูเบื่อแล้วหรือว่าไง
ไม่ใช่ให้ยายกิน
อ๋อยายอ๋อยายอ๋อยายอย่างนี้นะ คนสมัยก่อนก็คือแบบจะใช้มือกินนะรุ่นแม่พี่ก็ประมาณเนี้ยนะ น่ารักมากเลยนี่ดูเรามั่งนี่นะผมจะชิมน้ำปลาก่อน น้ำปลาแกงน้ำแกงปลาไม่ใช่น้ำปลาเค็มๆนะ อร่อยมาก ถูกใจมาก รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
กินนอน
ช่าง
ไม่ใช่ชื่อ
เชื่อ
ตรงตามคอนเซ็ปต์อะไรนะ มันอาหารบ้านๆแบบนี้ครับ ที่ทำได้คือนี่แกงหนอนนี่ เป็นตัวนี้ครับนี่ ปกติกินกันหนักไหมครับหนอนหรือว่ากินตัวสองตัวพอครับพี่อมร
คือ แล้วแต่มันมีเยอะมี
มีน้อยนะโอ้โหนี่ผมตักคนเดียว5ตัวนี่
ครับกิน
<laughs> โดนด่าแล้วคนดูด่าแล้ว พี่อมรบอกรังเล็กรังนี่มีประมาณไม่เกิน50ตัวมั้งเนี่ย
ครับ
ลังนี้ลังน้อยค่ะ
รังน้อยนะ ที่ผมไปกับมดนี่คือรังเบลเลอร์พี่อมร
โอ้ยอันนั้นน้อยต้องไปกับพ่อหนู
นี่คือเดี๋ยวลองชิมให้ดูนะครับว่ารสชาติที่พี่อมรทำรสชาติเป็นแบบไหนนะครับ ไม่มีฝาดโอ้ย มีฝาดนิดหน่อยครับ มีฝาดนิดหน่อยครับอร่อยดี นะเดี๋ยวผมจะกินข้าวอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะล่ำลาบรรยากาศตรงนี้ไป อร่อยมากแกงปลานี่ขายดีมากเลย แกงปลาแกงนอนขายดีครับ
วันนี้คือ
พี่ไม่กล้ากินหนูพี่พอกินได้แต่พี่ไม่ถึงขนาดกินอ่ะ
อ๋อ
ตายแล้วนี่พี่กินหกนะดู พี่ชอบหนอนว่ะพี่เจอพี่อมรทำแล้วพี่รู้สึกว่ามันอร่อยกว่าที่มดทำเยอะเลยอะ
วันนั้นแม่นท่านหน้าให้อดตายเลย
ดู คือกินเพราะว่าหิวไงวันนี้คือกินเพราะอร่อยไง เนี่ยอร่อยจริงครับเนี่ยโอ้ดูน่ากินมากครับดูเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ย สุดมากเลย รสชาติดีครับ มันไม่รู้สึกฝาดนะมด
อันนี้พี่เอามาไว้
มัน
เป็นคืนเหรอ
หอมสมุนไพร หอมข่าหอมตะไคร้ คือแล้วมันก็ รสชาติของหนอนคือมันไม่เหมือนกินหนอนแล้วไงเพราะตอนนั้นกินกับมดแล้วคือตัวมันยังเหมือนมันต้มแล้วมันยังไม่สุกเต็มที่ไงคือมันต้มใช้เวลามันรวดเร็ว
ไม่ใช่มันไม่สุกไม่สุกแต่ว่าอันเนี้ยพี่อมรเอามาออกจากรางแล้วก็เอาไว้ ข้างนอกประมาณสักกี่คืนนะ3 คืน
3 คืนเพื่อให้มันถ่ายของเสียออกไง
ใช่
นะเดี๋ยวผมล่ำลาบรรยากาศวันนี้ไปดีกว่าหนูไม่กินนะ ขอบคุณพี่อมรมากเลยที่อุตส่าห์มาทำอาหารให้ทานแล้วก็ให้มาที่บ้านเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ขอบคุณน้องมดแล้วก็ครอบครัวทุกคนด้วยนะครับนี่นะ
กา
คือเดี๋ยวขออนุญาตให้ผู้เชี่ยวชาญแนะนำก่อนนะครับเมื่อกี้มีเด็กๆไม่เคยเข้าป่าก็ถามว่าที่อยู่ควายใช่ไหมคะ
นี่ไง
ไหนควาย
ดำๆอ่ะ
ไม่ใช่ครับเนี่ย
พี่ อมรมดมันหลอกด่าเราเป็นควายอะ อย่างนี้ควรให้ไปด้วยไหม ไม่ควรนะ
ครับ
ไม่ควรอ่ะ
อันนี้เป็นรอยหมูป่าฮะเนี่ย
รอยหมูป่า
รอยเท้านะครับ
อ๋อ
อ๋อ
รอยเท้านะเฮ้ยมดมาดูใกล้ๆรอยเท้าหมูป่าไปจีบอย่างนี้นะครับ
ครับ